ค่ะ ตอนนี้นะ เอ็ดอยู่ที่วัดพระนอน เอ่อ อ่าวน้อยค่ะ ชวนใครมาก็ไม่มีใครมา ก็เลยต้องมาคนเดียว ยังไม่ทันไปถึงไหนเลยค่ะ หอบแล้ว นี่ ดูวิว ช่องน้อยๆก็ถ่ายวิวได้ นี่ค่ะบันได เยี่ยมมะ มาคนเดียว สู้ๆ แต่ก็ตอนเนี้ย เริ่มเหนื่อยละ อืม พอมาถึงชั้นนี้ เห็นวิวเยอะค่ะ ดูสิ สวยด้วย ยังไม่ได้กินข้าวเลย อยากจะมาตั้งนานละ แต่ก็ไม่มีโอกาสได้มา ชวนใครต่อใครเขาก็บอกว่า ไม่ขึ้นแหละ เจ็บขามั่งอะไรมั่ง อืม ก็เข้าใจเนาะ แต่ว่าเอ็ดน่ะ เป็นคนที่ชอบเที่ยวแบบนี้ ชอบเที่ยวเขาค่ะ ชอบขึ้นเขา น้ำตก ทะเล เบื่อ มันบ้านเอ็ด โห แต่ตอนเนี้ย อยากบอกว่า เหนื่อย เพราะว่าข้าวไม่ได้กิน แต่ว่าไม่ลืมนะคะ นี่พกมาด้วย น้ำ เห็นไหม ดอกไม้ธูปเทียน โธ่ เตรียมพร้อมค่ะ เฮ้ย แต่ตอนเนี้ย มีความรู้สึกว่า หอบ เดี๋ยวเอางี้นะ เอ็กขึ้นถึงยอดเขาก่อน ถึงถ้ำพระนอนก่อน แล้วเดี๋ยวจะถ่ายสวยๆมาให้ดูกันเนาะ ยังอีกยาวค่ะ ไปละบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่